สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกเรื่องราวจากพุทธชาดกนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อทั้งน่าติดตามแล้วก็ให้ข้อคิดดีมากๆ เรื่องรุรุราชจริยาครับ เรื่องของพญากวางทองผู้มีเมตตา เรื่องนี้ก็มาจากชาดกเลย เป็นเรื่องในอดีตชาติของพระโพธิสัตว์ ตอนที่ท่านเกิดเป็นพญากวางทอง เราก็จะมาดูกันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง มีแง่คิดอะไรซ่อนอยู่ โดยจะเล่าให้เข้าใจง่ายๆ สนุกๆ แล้วก็เอ่อน่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นชาดกเนาะก็คือเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านเล่าถึงอดีตชาติ เพื่อแสดงการบำเพ็ญบารมี หรือคุณค่าคุณความดีต่างๆ ที่สะสมมานะคะพญากวางรุรุในเรื่องนี้เนี่ยก็มีคุณสมบัติที่เด่นมากๆเลย โดยเฉพาะเรื่องเมตตากับการยึดมั่นในศีลธรรมค่ะ
ครับ เริ่มกันที่ตัวเอกก่อนเลยพญากวางรุรุนี่ไม่ใช่กวางธรรมดาธรรมดานะครับ แต่แบบว่างดงามเป็นพิเศษเลย ในเรื่องเขาบรรยายว่าขนสีทองอร่าม เหมือนทองคำชั้นดีเลย
ใช่ค่ะ งามหมดจดจริง ๆ ทั้งเท้าก็สีแดงเหมือนเอาน้ำครั่งไปทา ดวงตาก็ใสเป็นประกายเหมือนแก้วมณีเลย คือเป็นความงามที่เอ่อสมบูรณ์แบบมากๆ ซึ่งในทางธรรมแล้วความงามภายนอกแบบนี้ มักจะสื่อถึงความบริสุทธิ์คุณธรรมข้างในที่สั่งสมมาดีแล้วด้วยนะคะ
แล้วพญากวางผู้งดงามอย่างนี้ไปอาศัยอยู่ที่ไหนครับ
ท่านก็เลือกอยู่ในป่าที่สงบสงบนะคะ ร่มรื่นดี อยู่ใกล้แม่น้ำคงคา เป็นที่ที่แบบว่าห่างไกลผู้คนหน่อย
อ๋อ ชอบความสงบ
ใช่ค่ะ สะท้อนว่าท่านรักสันโดษไม่ชอบความวุ่นวาย และที่สำคัญมากๆเลยคือ ท่านใช้ชีวิตอยู่ด้วยการรักษาศีลอย่างเคร่งครัดเลย ที่เรียกว่ามีศีลบริสุทธิ์มากๆ เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม ฟังดูเป็นชีวิตที่สงบสุขดีจังเลยนะครับ แต่แล้วความสงบนี้ก็ เออ ถูกรบกวนเขาจนได้ มีชายคนหนึ่งเป็นลูกเศรษฐีจากพาราณสี แต่ว่าใช้ชีวิตประมาทไปหน่อย
อ๋อ ลูกเศรษฐีเหรอคะ
ครับ แต่ไม่ทำงานทำการใช้เงินฟุ่มเฟือย จนสุดท้ายก็หมดตัวแล้วก็เป็นหนี้สินเยอะแยะเลย
อืม ชีวิตที่ไม่ระวังก็มักจะนำปัญหามาให้จริง ๆ นะคะ ชายคนนี้ก็เลยโดนเจ้าหนี้ตามทวงหนักเข้า จนแบบว่ารู้สึกแย่มากๆ หาทางออกไม่ได้
ใช่ครับ พอสิ้นหวังมากๆเข้า เขาก็เลยคิดสั้นนะครับ กระโดดลงแม่น้ำคงคาไปเลยกะว่าให้มันจบๆไป จะรอดหรือจะตายก็ช่างมัน
โห คิดสั้นเลย
แต่เขาก็ยังไม่ตายนะครับ ลอยคออยู่ในแม่น้ำร้องไห้คร่ำครวญ คือทั้งกลัวทั้งทรมานมาก
แล้วเสียงร้องไห้นี่เองที่ดังไปถึงหูพญากวางรุรุพอดีเลยค่ะ
พอได้ยินเสียงคนเดือดร้อนนี่พญากวางทำไงครับ
ทันทีที่ได้ยินเสียงมนุษย์กำลังทุกข์ทรมานเนี่ยนะคะพญากวางก็คิดจะช่วยทันทีเลยค่ะ ไม่มีลังเลเลย
คิดปุ๊บทำปั๊บเลยนะครับพญากวางรีบไปที่ริมฝั่งแม่น้ำเห็นชายคนนั้นกำลังจะแย่แล้วอยู่กลางน้ำเชี่ยวๆในความมืดท่านก็ไม่กลัวเลยนะ ว่ายน้ำฝ่าความมืดฝ่ากระแสน้ำเข้าไปช่วยเลย
นี่แหละค่ะ คือกรุณา ความสงสารที่อยากช่วยให้พ้นทุกข์ที่มันเกิดขึ้นแบบทันที แล้วก็เอ่อทรงพลังมากๆ คือเสี่ยงชีวิตตัวเองเลยนะ โดยไม่สนว่าคนที่ช่วยเป็นใคร หรือตัวเองจะอันตรายแค่ไหน
สุดยอดจริง ๆ ครับ และพญากวางก็ให้ชายคนนั้นเกาะหลัง พาว่ายกลับเข้าฝั่งจนปลอดภัยนะครับ ยังไม่พอ พาไปที่พักของตัวเองอีก หาผลไม้มาให้กิน ดูแลจนเขาหายเหนื่อย รู้สึกดีขึ้น
แล้วท่านขออะไรตอบแทนไหมคะสำหรับการช่วยชีวิตครั้งนี้
ขออย่างเดียวเลยครับ บอกว่าท่านอย่าบอกใครนะว่าข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ แค่นั้นเอง
อืม เป็นคำขอที่เรียบง่าย แต่ก็แฝงไว้ว่า ท่านรู้ตัวแหละว่าความพิเศษของท่านอาจจะนำภัยมาให้ถ้ามนุษย์รู้เข้า
ใช่ครับ แสดงว่าท่านก็เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์พอตัว แต่ก็ยังไว้ใจชายคนนี้เนาะ แต่ก็น่าเศร้าครับ ความไว้ใจนั้นมันถูกตอบแทนด้วยการทรยศ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นคะ
เรื่องมันพลิกตรงนี้ครับ คือพอชายคนนั้นกลับไปเมืองพาราณสีเนี่ย ปรากฏว่าพระมเหสีของพระราชา ดันทรงฝัน
ฝัน ฝันว่าอะไรคะ
ฝันเห็นกวางทองนี่แหละครับ มาแสดงธรรมให้ฟัง แล้วก็เกิดอยากฟังธรรมจากกวางทองตัวจริง ๆ ขึ้นมามาก ๆ เลย แบบว่าปรารถนาอย่างแรงกล้า ถึงกับไปทูลพระราชาว่า ถ้าไม่ได้ฟังธรรมจากกวางทองตัวเป็นๆเนี่ย จะขอตาย
โอ้ความอยากนี่รุนแรงจริง ๆ นะคะ แล้วพระราชาทำยังไงล่ะคะทีนี้ รักมเหสีซะด้วย
ก็ต้องหาทางสิครับ พระราชาก็เลยประกาศให้รางวัลใหญ่เลย ใครก็ตามที่บอกที่อยู่ของกวางทองได้ จะให้รางวัลอย่างงาม
รางวัลใหญ่แค่ไหนคะ
โห เยอะมากครับ ทั้งเงินทอง ทรัพย์สินเป็นถุงๆเลย ช้างม้า บ้านสวย แล้วก็ยังมีสตรีงามให้อีกต่างหาก คือรางวัลมันล่อใจมาก
แล้วคนที่หวั่นไหวที่สุดกับรางวัลนี้ก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
ๆ ใช่เลยครับ ชายคนที่พญากวางเพิ่งช่วยชีวิตมานั่นแหละ ความโลภมันเข้ามาบังตาหมดเลย ลืมบุญคุณทุกอย่าง
โห ความโลภนี่มันน่ากลัวจริง ๆ นะคะ มันบดบังความกตัญญูรู้คุณไปได้หมดเลยจริง ๆ
ครับ เขาลืมไปเลยว่าใครช่วยชีวิตไว้ คิดถึงแต่รางวัลอย่างเดียว รีบไปเข้าเฝ้าพระราชาเลย อาสาว่าจะนำทางไปจับพญากวางทองให้เอง
การกระทำแบบนี้ล่ะค่ะ ที่เขาเรียกว่ามิตรทุพพี คือการประทุษร้ายมิตร การทรยศต่อผู้มีพระคุณนะคะ เป็นสิ่งที่แบบว่าเลวร้ายมากๆในทางศีลธรรมเลย มันตรงข้ามสุดๆ กับความเมตตาที่พญากวางเพิ่งให้ไปเลยนะคะ
แล้วชายคนนั้นก็นำพระราชานำกองทัพไปล้อมป่าที่พญากวางอยู่เลยครับ พอพญากวางได้ยินเสียงคน เสียงทหารดังอื้ออึง ก็รู้ทันทีเลยว่าภัยนี้มาจากใคร
แล้วท่านทำยังไงคะ หนีหรือเปล่า
ไม่หนีครับ แต่กลับตัดสินใจเดินตรงไปหาพระราชาเลย
โอ้โห กล้ามาก แล้วก็มีสติมากๆเลยนะคะ เลือกที่จะเผชิญหน้า
พอพระราชาเห็นพญากวางเดินเข้ามาก็ตกใจ นึกว่ากวางวิเศษตัวนี้จะมาทำร้าย ก็เลยรีบยกธนูขึ้นเตรียมจะยิงเลยครับ
แต่ในจังหวะนั้นเองเกิดอะไรขึ้นคะ
สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับพญากวางรูรูพูดได้ เปล่งเสียงเป็นภาษามนุษย์เลย ทูลขอให้พระราชาหยุดก่อน แล้วก็ถามว่าใครกันที่เป็นคนบอกเรื่องนี้
โห สัตว์พูดได้ พระราชาต้องตกใจมากแน่ๆ
ตกใจแล้วก็ทึ่งมากครับ ส่งลดธนูลงทันทีเลย แล้วก็ยืนฟังด้วยความเคารพ การสื่อสารด้วยเหตุผลก็เลยเกิดขึ้นได้
พลังของคำพูดกับสตินี่หยุดเรื่องร้ายๆได้จริงๆนะคะ แล้วพอพระราชาชี้ไปที่ชายคนนั้น พญากวางก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังเลย ตั้งแต่ตอนช่วยชีวิตจนถึงตอนที่ถูกหักหลังเนี่ย
และท่านก็กล่าวเปรียบเทียบได้คมคายมากเลยครับ บอกว่าไม้ลอยน้ำยังดีกว่า ส่วนคนบางคนที่ประทุษร้ายมิตรไม่ดีเลย
โอ้โห คำเปรียบเทียบนี่ลึกซึ้งมากค่ะ มันหมายความว่ายังไงเหรอคะ
คือท่านเปรียบว่าท่อนไม้ที่ลอยไปตามน้ำเรื่อยๆเนี่ย มันอาจจะดูไร้ค่า ไม่มีประโยชน์อะไร แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่ได้เนรคุณใครไงครับ แต่คนบางคนที่ประทุษร้ายมิตร ทรยศคนที่เคยช่วยเหลือน่ะ การกระทำแบบนั้นมันเลวร้ายยิ่งกว่าของที่ไร้ค่าซะอีก เพราะมันทำลายความไว้วางใจ ทำลายน้ำใจดีๆที่ได้รับมา
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ชัดเจนมาก
พอพระราชาได้ฟังความจริงทั้งหมด ก็ทรงโกรธมากเลยนะครับ เตรียมจะสั่งประหารชายอกตัญญูคนนั้นทันทีตรงนั้นเลย
แต่ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดที่เป็นไฮไลท์ เป็นหัวใจสำคัญที่แสดงคุณธรรมที่สูงส่งที่สุดของพญากวางโพธิสัตว์เลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นอีกครับ
แทนที่จะดีใจหรือสะใจที่คนทรยศกำลังจะโดนลงโทษแล้วเนาะ พญากวางรุรุกลับเข้าไปขวางพระราชาไว้
หา ขวางไว้เหรอครับ ปกป้องคนที่ทรยศตัวเองเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เข้าไปขวางปกป้องชายคนนั้น แล้วทูลขอชีวิตเขาไว้ด้วยนะคะ แล้วยังขอให้พระราชาเนี่ย พระราชทานรางวัลตามที่สัญญาไว้ให้ชายคนนั้นด้วย
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย ทำไมล่ะครับ ทำไมถึงทำแบบนั้น มันดูขัดใจคนทั่วๆไปมากๆเลยนะ
นี่แหละค่ะคือความพิเศษสุดๆ พญากวางอธิบายเหตุผลว่าที่ทำไปทั้งหมดน่ะ ไม่ใช่เพื่อจะรักษาชีวิตตัวเอง แต่ทำไปเพื่อรักษาศีลหรือคุณธรรมความดีของตัวเองเอาไว้ต่างหาก
รักษาศีล
ใช่ค่ะ เพราะเป้าหมายสูงสุดของท่านคือพระโพธิญาณ คือการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตนะคะ การให้อภัย การอดทนอดกลั้นต่อการถูกทำร้าย แม้กระทั่งปกป้องศัตรูเนี่ย มันคือการบำเพ็ญบารมีขั้นสูง โดยเฉพาะขันติบารมี คือความอดทน กับเมตตาบารมี ความปรารถนาดี ซึ่งมันสำคัญยิ่งกว่าชีวิตของท่านในชาตินั้นๆเสียอีก
โห เป็นความคิดที่ต้องบอกว่าสูงส่งเหนือความเข้าใจของคนธรรมดาอย่างเราๆไปมากจริง ๆ ครับ พอพระราชาได้ฟังเหตุผลนี้ก็ยิ่งแบบว่าเลื่อมใสในตัวพญากวางมาก
ใช่ค่ะ ทรงเลื่อมใสมาก ก็เลยตัดสินใจไว้ชีวิตชายคนนั้น แล้วก็มอบรางวัลให้ตามที่พญากวางขอ แล้วก็หันมาพระราชทานพรให้พระยากวางว่า อยากจะขออะไรก็ได้ตามใจปรารถนาเลย
ๆ แล้วพญากวางขอพรอะไรครับ
พรที่ท่านขอก็ยิ่งน่าทึ่งไปอีกค่ะ คือท่านไม่ได้ขออะไรเพื่อตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ท่านขออภัยทานให้กับสรรพสัตว์ทั้งปวง
อภัยทานแก่สรรพสัตว์หมายถึงยังไงครับ
ก็คือขอให้พระราชาประกาศเขตอภัยทาน ห้ามล่าสัตว์ ห้ามเบียดเบียนสัตว์ทุกชนิดเลยในอาณาจักรของพระองค์อะค่ะ
โห สุดยอดไปเลย
เป็นการแผ่เมตตาออกไปแบบกว้างที่สุดเลยนะคะ ไม่ใช่แค่กับมนุษย์ แต่รวมถึงเพื่อนร่วมโลกทุกชีวิตเลย ซึ่งมันสะท้อนหลักอหิงสา คือการไม่เบียดเบียน แล้วก็เมตตา ความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ในพุทธศาสนาได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ
หลังจากนั้นพญากวางก็ได้รับเกียรติให้แสดงธรรม ถวายโอวาทแก่พระราชา พระมเหสี และก็ข้าราชบริพารด้วยนะครับ ซึ่งท่านก็แสดงธรรมไป รวมถึงเรื่องทศพิธราชธรรม หรือคุณธรรม สิบ ข้อของผู้ปกครองด้วยนะครับ
การรักษาศีล การเสียสละ ความอดทน การไม่เบียดเบียน พวกนี้แหละคือหลักการพื้นฐานที่ผู้ปกครองควรจะมีเพื่อให้บ้านเมืองสงบสุข ประชาชนอยู่ดีมีสุขค่ะ
ซึ่งพระราชาก็ทรงนำไปปฏิบัติทำให้บ้านเรืองร่มเย็นเป็นสุข ส่วนพญากวางก็กลับไปใช้ชีวิตในป่าอย่างสงบต่อไป ตอนท้ายเรื่องก็มีการเฉลยนะครับว่าชายผู้ทรยศคนนั้นก็คือพระเทวทัตในชาติปัจจุบัน พระราชาคือพระอานนท์ส่วนพญากวางรุรุก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นเองครับ เอาละครับ มาลองสรุปบทเรียนสำคัญสำคัญจากเรื่องราวที่เอ่อทั้งตื่นเต้นแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเรื่องนี้กันหน่อย อย่างแรกเลยที่เห็นชัดๆ คือพลังของความเมตตากรุณานี้มันยิ่งใหญ่มากจริงๆเนาะ ไปได้ไกลถึงขนาดที่เผื่อแผ่ไปให้คนที่ทำร้ายเราได้เลย
ใช่ค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นอีกคือการยึดมั่นในศีลหรือหลักคุณธรรม ที่พญากวางโพธิสัตว์ท่านแสดงให้เห็นว่ามันมีค่าเหนือกว่าความปลอดภัย หรือแม้กระทั่งชีวิตของตัวเองซะอีก เพราะมันคือทางไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่กว่าคือการตรัสรู้นั่นเองค่ะ
กลับกันเราก็เห็นด้านมืดของใจคนชัดเจนเหมือนกัน คือความโลภและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความอกตัญญู การไม่รู้คุณคนเนี่ย มันนำไปสู่การทรยศหักหลัง แล้วก็เกือบจะทำลายชีวิตตัวเองไปด้วยเลยนะครับ
แล้วสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ อีกอย่างคือ ชาดกกำลังบอกเราว่า คุณธรรมที่สูงส่งมาก ๆ แบบนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆ หรือเกิดขึ้นมาลอย ๆ แต่มันต้องผ่านการฝึกฝน การบ่มเพาะ สั่งสมมานานมาก ๆ นานเป็นภพเป็นชาติเลย เหมือนการเดินทางไกลของพระโพธิสัตว์นะคะ
ถึงจะเป็นเรื่องเก่าแก่มากๆนะครับ แต่ผมว่ามันยังสะท้อนอะไรในชีวิตเราๆทุกวันนี้ได้ดีเลย เรื่องความไว้ใจ การถูกหักหลัง แล้วเราจะตัดสินใจตอบสนองยังไง การให้อภัยในระดับพญากวางรูรูนี่ โหมันยากมากเลยนะในชีวิตจริง
ใช่ค่ะ ยากมากๆ เรื่องนี้ก็เลยเป็นเหมือนอุดมคติขั้นสูง เป็นแบบอย่างให้เราได้ศึกษาได้คิดตาม แม้เราอาจจะทำตามได้แค่เสี้ยวเล็กๆ ก็ตามเถอะ มันท้าทายความคิดเราว่า อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตกันแน่ ระหว่างความรู้สึกส่วนตัว ความโกรธแค้น หรือหลักการดีๆ ที่เราควรจะยึดถือ
ครับ ดังนั้นเรื่องรุรุราชริยานี้ก็เลยไม่ใช่แค่นิทานสอนใจเด็กๆธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเป็นบทเรียนทางจริยธรรมที่ลึกซึ้งมากๆ เล่าผ่านเรื่องราวที่เข้มข้น น่าติดตาม แล้วก็เป็นแบบอย่างที่น่าทึ่งจริง ๆ มันย้ำเตือนเราว่าการกระทำของเราเนี่ยไม่ว่าจะดีหรือร้าย แม้จะดูเล็กน้อยแค่ไหน ก็สามารถส่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ตามมาได้เสมอ แล้วทั้งหมดนี้มันนำไปสู่อะไรต่อ เรื่องของพญากวางทองรุรุ ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดต่อเกี่ยวกับการกระทำแรงจูงใจต่างๆ ในชีวิตของเราเองนะครับ
นี่ก็เป็นคำถามสำคัญที่เราน่าจะเอากลับไปคิดกันต่อนะคะว่าเอ่อนอกจากการชื่นชมในคุณธรรมอันสูงส่งของพญากวางแล้วเนี่ย เราจะลองบ่มเพาะความเมตตา ความอดทน ความซื่อตรงแบบนั้น แม้จะแค่เล็กๆ น้อยๆ ได้ยังไงในชีวิตเราเอง
อืม
เวลาที่เราเจอเรื่องยากๆ เจอคนเอาเปรียบ หรือแม้กระทั่งถูกหักหลัง ถูกทรยศขึ้นมาเนี่ย การที่เราจะเลือกยึดหลักการ ยึดความถูกต้อง มากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัว ความโกรธ หรือความสะดวกสบายส่วนตัวเนี่ย มันมีความหมายกับชีวิตเราจริง ๆ แค่ไหนกัน
เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปคิดต่อได้ดีจริง ๆ ครับ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวที่เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเลย ก็ขอปิดท้ายการสนทนาของเราด้วยคำอวยพรที่เรียบง่ายนะครับ แต่ก็มาจากใจจริงตามเจตนารมณ์ของเรื่องราวดีๆ ที่เราคุยกันในวันนี้ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข